สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า วันนี้จะมาพูดถึงแจกันทรงไผ่ค่ะ แจกันทองเหลืองแท้ตราไก่ทรงไผ่ เป็นแจกันทรงตรงนะคะ มีสามเบอร์ตามนี้เลยค่ะ เบอร์หกก็คือความสูง หก นิ้วนะคะ เบอร์เจ็ดคือความสูง เจ็ด นิ้ว เบอร์แปดคือความสูง แปด นิ้วค่ะ ต่อไปมาดู diameter คร่าวๆนะคะ หก นิ้วประมาณนิ้วกว่าๆ เกือบ สอง นิ้วค่ะ เจ็ด นิ้วก็ประมาณ สอง นิ้วค่ะ แล้วก็ แปด นิ้วนะคะ ประมาณ สอง นิ้วกว่าๆค่ะ ต่อไปเป็นน้ำหนักสินค้านะคะ คร่าวๆนะคะ หก นิ้ว หนักตามนี้เลยนะคะ เจ็ด นิ้ว หนักประมาณนี้ค่ะ แปด นิ้ว ตามนี้ค่ะ สนใจสินค้าไหนทักสอบถามเพิ่มเติมเข้าที่ไลน์ก็ได้นะคะ โดยติดต่อตามนี้เลยนะคะ ร้านเราจำหน่ายเครื่องทองเหลืองหลายประเภทหลายชนิดเลยค่ะ ต่อไปเป็นภาพนิ่งเพื่อให้ลูกค้าชมอย่างช้าๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามสวัสดีค่ะ